ช่วงนี้เนี่ยไปสนทนานะครับกับทางคุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์ไปดูสถานการณ์ของหุ้นในกลุ่มสื่อสารโทรคมนาคมสักหน่อย
อา
คือถ้ามองภาพใหญ่
ครับ
ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีแรกของความแตกต่าง
อือฮึ
ในอุตสาหกรรมสื่อสารโทรคมนาคมเนื่องจากเป็นปีแรกหลังจากที่ True เนี่ยควบรวมกิจการกับ ดี แท็ก แล้วเสร็จ
อา ๆ ๆ
การควบรวมตรงนี้มันจะส่งผลทำให้ภาพรวมของอุตสาหกรรมเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
อืม
นะฮะมันจะเปลี่ยนบริบทใหม่โดยเฉพาะในแง่ของอัตรากำไรหรือว่า margin ด้วยหรือเปล่า
อา ๆ ๆ
แล้วก็แน่นอนครับถ้าเจาะลึกไปดูประเด็นย่อยรองลงมาเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการประชุมวิสามัญของทางไทยคม
อืม
เกี่ยวกับแผนการลงทุนในดาวเทียมเนี่ยสามดวง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
อาใช่
นะครับซึ่งก็จะมีการชงเข้าสู่ที่ประชุม วิสามัญผู้ถือหุ้น
ครับ
ในวันที่แปดถูกไหม
วันที่ เจ็ด วันศุกร์นี้
วันที่เจ็ดเมษายนนี้นะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็จะมีกรณีของ สาม บี บี กับ Just Eve
อือฮึ
ก็ตามที่เราเคยรายงานกันไปก่อนหน้านี้
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะการขาดสภาพคล่องทางการเงิน
อืม
ของ สาม บี บี ก็ส่งผลทำให้เกิดปัญหา
อะฮะ
ชำระค่าเช่าโครงข่าย
อืม
ล่าช้า
อา ใช่
นะฮะแล้วก็ในส่วนของหนังสือที่
ครับ
สาม บี บี เนี่ยได้มีการส่ง ไปถึงบลจ.บัวหลวงในฐานะผู้จัดการกองทุน
ครับ
ของ Just Eve เนี่ย
ครับ
มันมีเนื้อหาใจความที่ระบุเกี่ยวกับความสามารถในการชำระค่าเช่า
อืม
ในงวดถัดๆไปว่าอาจจะไม่สามารถชำระได้ด้วยนั้นเนี่ย
อาใช่ อืม
นะเดี๋ยวเราจะได้สอบถามกับคุณพิสุทธิ์ถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับตัวของ Just Eve แล้วก็แน่นอนครับอนาคตของ Just Eve ภายใต้สปอนเซอร์รายใหม่
อา
นั่นก็คือ Advance
อา
หากว่าการทำรายการนั้นแล้วเสร็จนะครับ
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับกับทางด้านของคุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับสวัสดีครับคุณพิสุทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสุประชัย คุณบุรพาครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะคุณพิสุทธิ์ครับก็กราบขอบพระคุณนะฮะวันนี้มาสนทนากันเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับเอาภาพรวมอุตสาหกรรมสื่อสารโทรคมนาคมหลังจากที่
ครับ
True กับ ดี แท็ก ควบรวมกันแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่โดยเฉพาะในแง่ของอัตรากำไรหรือว่า margin ครับ
อ่าได้ครับ ผมแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับอ่าช่วงแรกอ่าก่อนควบรวม ช่วงที่สองหลังควบรวม
อืม
นะครับ
ครับ
ตั้งเราเริ่มเห็นแล้ว หมายความว่าตลาดทั้งตลาดผมว่าผู้บริโภคเห็นหมดอะว่าเริ่มมีการปรับโปรโมชั่น
อือฮึ
ทั้งเน็ตบ้านแล้วก็มือถือ นะครับ
อืม
ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรที่เป็นโปรล่าง
ครับ
นะครับอย่างมือถือก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน
อือฮึ ครับ
นะครับเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยได้เน็ตไม่อั้น speed อยู่ที่สี่เมกะบิต per sec บ้างแปดเมกะบิต per sec บ้าง แล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายด้วย
อืม
อืม ๆ ครับ
โปรนี้คือโปรที่ทำลายตลาดในปีที่แล้วเลย
อือฮึอืม
นะเพราะมันต่ำกว่ารายได้เฉลี่ยต่อเลขหมายของทุกผู้ผู้ประกอบการ
อือฮึ ครับ
ทำให้รายได้ปีที่แล้วเนี่ยไม่โต
ครับ
นะทั้งทั้งที่ในต่างประเทศเนี่ยหลังเปิดเมืองเนี่ยรายได้มือถือเนี่ยปรับตัวดีขึ้นกันหมด
อืม
นะครับงั้นพอยกโปรนี้ออกในช่วงปลายปีโดย
ครับ
เอ่อ Advance นะครับ
อือฮึ
แล้ว ดี แท็ก กับ True ตอนหลังก็กลายเป็น True เนี่ยตาม
อืม
ครับ
ทำให้สถานการณ์ของการแข่งขันในมือถือเนี่ยดีขึ้นมาทันที
อืม ครับ
นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะถ้ามันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโทรไม่อั้นแล้วก็เน็ตแบบ unlimited เนี่ยเน็ตไม่อั้นด้วยเนี่ย คนมันจะไม่เติมเงิน
อืม
คุณเติมเงินครั้งเดียวคุณอยู่ได้ทั้งเดือน
อา ครับ
แต่พอตอนนี้เขาเริ่มเอาเน็ตเข้ามาว่าเฮ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณได้แค่สิบกิกะไบต์
อือฮึ
ยี่สิบกิกะไบต์ ถ้าพฤติกรรมเดิมใช้แล้วชินเนี่ยแป๊บเดียวหมด
ครับ
ต้องเติมเงินแหละ
อืม อือฮึ
เติมเงินก็คือรายได้เพิ่มกับผู้ประกอบการ
ครับ อืม
นะครับเน็ตบ้านด้วยเช่นกันนะครับยกเอาแพ็คล่างออกสองเก้าเก้าตอนนี้กลายเป็นสามเก้าเก้า
อือฮึ
นะครับสามร้อยเมกะบิต per sec ทั้งดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดนะตรงนี้ ทำให้ภาพอุตสาหกรรมในตอนนี้ดีมาก ครับ
อือฮึ
คำถามก็คือจะดีต่อไปไหมนะคำตอบคือผมไม่แน่ใจ
อืม
เหตุผลนะครับเพราะว่า ดี แท็ก กับ True เนี่ยกำลังรวมโครงข่ายกัน รวมช็อปกันรวมคนกันนะครับผมไม่เชื่อว่าการรวมเนี่ยจะไม่มีอุปสรรค
อือฮึ
มันจะต้องมีโครงข่ายมีปัญหาตรงนี้ตรงนั้นช็อปมีปัญหา call center มีปัญหา ตรงนี้แหละคือสิ่งที่นักลงทุนและนักวิเคราะห์จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่ามันมีปัญหาและปัญหานั้นมันหนักขนาดไหนและมันยาวขนาดไหน ถ้าปัญหาทั้งหนักและยาว
อือฮึ
มันจะนำมาด้วยซึ่งสงครามราคาอีกรอบหนึ่ง
อื
อืม
นะดังนั้นอย่าเพิ่งชะล่าใจ
ม
ครับ
การแข่งขันที่มันดีอยู่ในตอนนี้ มันยังไม่ได้บอกว่ามันจะดีไปในอนาคต มันจะมีปัจจัยที่สำคัญที่จะมาเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพของการแข่งขันในตลาด นะครับก็ประมาณนี้ครับ
อืม
อืม
อ่ะโอเคก็ถือว่ายังคงต้องเฝ้าจับตาดูความเป็นไประหว่าง True กับ ดี แท็ก แบบนี้มันจะใช้เวลานานไหมกว่าจะสะเด็ดน้ำและเห็นภาพที่ชัดเจนคุณพิสุทธิ์ครับ
อ่ะผมเชื่อว่าการรวมโครงข่ายเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ปี
อืม
อืม
แล้วแบ่งเป็น สามถึงสี่ เฟสนะครับเฟสที่ยากที่สุดน่าจะเป็นเฟสหนึ่งกับเฟสสอง
อืม
ซึ่งก็คือจะอยู่ในช่วงประมาณ สามถึงสี่ ไตรมาสแรก
ครับ
หลังจากการควบรวม
อืม
ดังนั้นหมายความว่าถ้าเขาผ่านเฟสแรกไปได้ นะครับแล้วบริการไม่สะดุดหรือสะดุดบ้างเล็กน้อย
อือฮึ
ระยะสั้นๆนะครับไม่ใช่เป็นวงกว้าง เราไม่เห็นการ complain หรือการบ่นของผู้บริโภคในโซเชียลมีเดีย
อือฮึ
อืม
สงครามราคาจะไม่เกิด
อืม
อืม
นะครับแต่เมื่อใดก็ตามถ้า
โอเค
network ล่มเป็นพักๆล่มนานๆล่มบ่อยๆล่มเป็นวงกว้าง บริการไม่ดีคนเริ่มบ่นอ่าอันนั้นอ่ะจะเป็นที่มาของสงครามราคาพวกเราติดตามดูกันได้เลยนะครับ
อือฮึ
อืม
อืม นะครับ เอ๊ะ ถ้าดูแบบนี้ถ้าเกิดการควบรวมหรือหากว่ามันมีปัญหาหรือว่าสะดุดต่างๆเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ โอกาสของอีกค่ายหรือเปล่า ที่ เอ่อ อาจจะมีการย้ายค่ายหรืออะไรต่างๆตรงนี้ มองอย่างนั้นได้ไหมครับ
อ่ะแน่นอนครับในฝั่งที่ network มีปัญหาก็ต้องมีการลดราคาเพื่อชดเชย
อือฮึ อือฮึ ครับ
ในฝั่งที่ไม่ได้รวมกัน network แข็งแรงลงทุนใน network ต่อเนื่อง
ครับ
นะครับอ่าก็จะใช้ น่าจะใช้จังหวะนี้ช่วงชิงโอกาส
อือฮึ
แย่งลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่มีคุณภาพมาจากอีกโครงข่ายหนึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าถ้าสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับความสามารถในการควบรวมโครงข่ายเนอะถ้ามันไม่ดีมันมีปัญหา
อืม อือฮึ ครับ
สงครามราคากลับมาแต่ไม่ได้กลับมาระยะยาวนะครับอย่างที่บอกแค่การรวมโครงข่ายในเฟสที่หนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
สามถึงสี่ไตรมาสจบเนี่ยผมเชื่อว่าโครงข่ายของ True ซึ่งรวมจาก True กับ ดี แท็ก เนี่ยจะแข็งแรง
อืม
แล้วก็ทัดเทียมหรือใกล้เคียงกับ Advance
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยการแข่งขันก็จะหายไปครับผม
อืม ๆ นะครับ ครับ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราข้ามไปดูทางฝากฝั่งของไทยคมกันบ้างเดี๋ยวจะมีการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นนะครับเพื่อขออนุมัติการลงทุนในดาวเทียมใหม่ดูแล้วแนวโน้มเป็นอย่างไรผลการประชุมน่าจะสนับสนุนหรือเปล่าในส่วนของผู้ถือหุ้น
ครับ สามประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งถ้าดูรายงานของที่ปรึกษาการเงินอิสระก็บอกว่าเห็นควรให้ผู้ถือหุ้นโหวตให้อันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองถ้ามาดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นของไทยคมนะครับเบอร์หนึ่งคือกราฟนะครับสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อือฮึ
โหวตได้
อือฮึ
นะครับที่เหลือก็เป็นรายย่อยนะครับซึ่งก็ถือหุ้นกันค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงเสี่ยป๋องด้วย
อือฮึ
นะครับ
อืม
ครับ
รวมๆกันเนี่ยก็ผมว่าต้องมีอีก สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
บวกๆดังนั้นเนี่ยกราฟนะครับบวกผู้ถือหุ้นรายย่อยที่เป็นรายใหญ่ในไทยคมเนี่ย
ครับ อือฮึ
ต้องมีละเกินครึ่ง
อืม
นะครับ
ครับ
วาระนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้สามในสี่
อืม
นะครับแต่อย่าลืมว่าผู้ถือหุ้นรายย่อยไม่ได้มาทุกคนหรอก
อืม ครับ
สามในสี่ของผู้ถือหุ้นที่มาร่วมประชุม
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เขามีในมือแล้วผมเชื่อว่ามีในมือแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆหรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อือฮึ
โอกาสที่จะชนะเนี่ยค่อนข้างสูงอันนี้ถ้าวิเคราะห์จากในมุมของเอ่อผู้ถือหุ้น
โครงสร้างผู้ถือหุ้นอืม
โครงสร้างผู้ถือหุ้น นะครับ
ครับ
สุดท้ายนะครับถ้ามองในมุมนักวิเคราะห์อย่างพวกผมปัจจัยพื้นฐาน
อือฮึ
นะครับอุตส่าห์ไปประมูลคลื่นประมูลวงโคจรมาได้นะครับรอมานานกว่าจะได้ประมูล
อืม
นะครับแล้วจะตกม้าตายนะครับไม่ได้อนุมัติในการลงทุนดาวเทียมเหรอนะครับผม
อืม
อืม
เชื่อว่าในเชิงของมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจเนี่ยมันต้องไปต่อแน่นอนเพื่อทำให้เกิดการต่อเนื่องของการดำเนินธุรกิจก็สามประเด็นครับผม
อืม โอเคทีนี้มาเจาะในส่วนของประเด็นที่สามที่คุณพิสุทธิ์พูดถึงเนี่ยในแง่ของปัจจัยพื้นฐานการลงทุนเพิ่มเติมครั้งนี้มันจะส่งผลบวกต่อไทยคมอย่างไร
เอ่อส่งผลบวกแน่นอนนะครับเอ่อแต่ว่าก็ไทยคมเสียโอกาสไปเยอะ
อือฮึ
นะครับ
อืม
นั่นคือเหตุผลที่เขาต้องแบ่งดาวเทียมออกเป็นสามดวง
อือฮึ
นะครับเพราะว่า มันสร้างดวงเดียวดวงใหญ่ๆไม่ทัน
อืม
อืม
นี่คือการเสียโอกาสเลยที่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้องกับตัวบริษัทเลยเกี่ยวข้องกับภาคของกสทช.ภาคของการเมือง
ครับ
ซึ่งทำให้ เอกชนเนี่ยเสียโอกาสอันนี้ไป
อืม
นะการยิงดาวเทียมดวงเล็กสองดวงเนี่ย ทำให้เสียโอกาสเพราะว่าต้นทุนต่อเอ่อต่อกำลังการผลิต นะครับหรือเป็นกิกะไบต์เนี่ยหรือเมกะบิต
อือฮึ
per sec เนี่ยต่อปีนะครับมันไม่ดี
อืม
เท่าดวงใหญ่
ครับ
ดวงใหญ่ดีกว่าเยอะนะครับแต่จำเป็นต้องทำเพราะว่าเป็นการขัดตาทัพก่อนที่ดวงใหญ่จะยิง
อือฮึ
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ดังนั้นที่บอกว่าดีเนี่ยเพราะว่า ต่อให้เป็นดวงเล็กสองดวง แน่นอนอันที่หนึ่งคุณได้รายได้ต่อเนื่องจากลูกค้าที่มีอยู่แล้ว นะครับรายได้ประมาณสักพันล้านต่อปีเนี่ย ได้ได้แน่นอนอันนี้ของตายเข้ามาในมือ
อือฮึ
นะครับ
ครับ
แล้วยังมีกำลังที่จะเหลือไปขายเพิ่มอีก
อา ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือเป็น upside ที่เป็น on top นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากดวงสองดวงแรกมันเป็นดวงเล็ก นะครับมันก็จะไม่ได้เติบโตเยอะหรอกเพราะว่ากำลังการผลิตมันน้อย
อือฮึ
นะครับ
ครับ
มันต้องรอดวงที่สามซึ่งเป็นดวงใหญ่
อืม
นะครับที่จะยิงที่จะใช้งานได้ปีสองพันยี่สิบเจ็ด
อืม
ไอ้สองดวงแรกเนี่ยใช้งานได้สองพันยี่สิบห้าต้นปีนะครับ
อือฮึ
สองพันยี่สิบเจ็ดดวงใหญ่เนี่ยโอ้โหอันนี้มานะครับถ้าระหว่างทางไทยคมสามารถทำการตลาด นะภาษาไทยคมเขาเรียก pre-sale
อือฮึ
นะเหมือนคอนโดอ่ะก่อน
ครับ
อืม
ที่จะยิงขึ้นไปคุณรู้แล้วคุณมี capacity เท่าไหร่อยู่ตรงไหนบ้าง
อือฮึ
คุณสามารถขาย capacity ก่อนได้ไหม
อืม
ถ้ายิ่งขายได้เยอะยิ่งแจ้งตลาดเยอะยิ่งเป็นข่าวดีกับราคาหุ้นครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามดูครับผม
อืมอืมอืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ในเชิงของสองดวงสองดวงเล็กก่อนนะที่ดูแล้วเนี่ยด้วยด้วยเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ ถ้าเทียบกับของเดิมที่ที่มีอยู่แล้วก็จะกำลังจะหมดไปแบบนี้เนี่ย capacity หรือว่าความสามารถในแง่ของการทำกำไรมันจะดีกว่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรไหมครับ
ดวงไทยคมสี่เนี่ย
อือฮึ
capacity มันคือเอ่อ สามสิบเจ็ด กิกะบิต per sec
อือฮึ
นะครับ ดวงใหม่ผมใช้คำว่าดวงไทยคม เก้าจุดหนึ่ง กับ เก้าจุดสอง แล้วกันนะ
ครับ
ว่ามันเป็นไทยคมเก้านะ
ฮะ
สองดวงเนี่ย capacity อยู่ที่คนละ สิบ กิกะบิต per sec
อืม
สองดวงรวมกันคือ ยี่สิบ กิกะบิต per sec
ครับ
นะครับมันก็เมื่อเทียบกับของเก่านะครับยี่สิบหารสามสิบเจ็ด นะมันก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของดวงเก่า
อือฮึ ครับ
ซึ่งประเด็นคือดวงเก่าเนี่ยซึ่งไทยคมสี่เนี่ยมันใช้งาน อยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตเอง
อืม
ดังนั้นเนี่ย
ครับ
ดวงใหม่มาเนี่ยมันจะถูกยกกำลังการผลิตของดวงเก่าเนี่ยเข้าหาดวงใหม่ก่อน
อืม
นะทำให้ดวงใหม่เนี่ยสามารถเริ่มรันธุรกิจได้ด้วยรายได้เข้ามาทันที
อืม
นะน่าจะ break even ได้ทันทีมีกำไรทันที
อา
นะครับ
ครับ
ส่วน รายได้ส่วนเพิ่มจากลูกค้าใหม่ที่เติมเข้ามาเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่ความสามารถของผู้บริหารละ
อืม
เพราะผู้บริหารบอกเนี่ยว่าอินเดียเนี่ย ความต้องการเยอะ
ครับ
นะอินเดียกับจีนในพวกนี้ความต้องการเยอะอยู่แล้วแต่มันเป็นตลาดที่ยาก
อืม
อืม
มันยากด้วยตัวของมันเอง
อืม ครับ
นะครับไทยคมสี่เนี่ยทำมาสิบห้าปี นะครับยังเข้าอินเดียได้ไม่เยอะเลย
อืม
นะครับซึ่งผู้บริหารบอกว่าเป็นเพราะเทคโนโลยีมันเก่าอ่ะหรือแล้วก็เป็นเพราะข้อจำกัดของ capacity ว่ามันย้ายที่ไม่ได้ ครับอันนี้แหละไม่มีข้อจำกัดดังกล่าวละเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด
อืม ครับ
ตัวตัวความสามารถของดาวเทียมดีขึ้นตรงไหนมีความต้องการเยอะสามารถย้าย capacity จากจุดหนึ่งมาไว้อีกจุดหนึ่งได้ครับดังนั้นเนี่ยรอบนี้เนี่ยถ้าขายไม่ได้เนี่ย
อืม
ผมว่าผู้บริหารเหนื่อยนะ
อือฮึ ครับอืมในแง่ของขายเอ่อในแง่ของลูกค้าใหม่ที่จะเพิ่มขึ้นมาถูกเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมนะครับครับนะครับ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวขยับฮะไปดูเรื่องของ สาม บี บี Just Eat สักนิดหนึ่งก็ตามที่เป็นประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เรื่องของการชำระค่าเช่าโครงการคุณพิสุทธิ์จากการประเมินสถานะทางการเงินของ สาม บี บี นี่มองว่ามันจะเป็นปัญหาในระยะกลางขึ้นไปไหมสำหรับการชำระค่าเช่าหลังจากนี้
อ่าครับเอ่อพอดีทางกสิกรไทยเราดูแลหุ้น Jazz Jasmine ด้วย เราก็ได้เห็นงบของ
อ๋อ
สาม บี บี ที่ซ่อนอยู่ในตัว
อืม
Jasmine ด้วยส่วนหนึ่ง
อือฮึ
นะซึ่งจริงๆเราเห็นปัญหาเรื่องสภาพคล่องตรงนี้มาตั้งแต่ปีปีที่แล้วแหละ
อืม
อือฮึ
นะครับแต่เราเชื่อว่าสภาพคล่องดังกล่าวที่มีปัญหาเนี่ยน่าจะสามารถกู้เงินแบงก์ มาจัดบริหารจัดการได้
อืม
อือฮึ
นะครับแล้วก็ตู้เวลาไปอีกสักสามปี นะครับแล้วค่าเช่าของ JASIF มันจะลดลงเอง
อืม
ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับอ่ะอันนั้นคือสิ่งที่เรามองนะครับเอ่อผมมองว่าไอการที่มีปัญหาเรื่องการจ่ายล่าช้าเนี่ย เอ่อผมมองสองมุมนะ มุมแรกมันก็เป็นการทำธุรกิจจริงๆนะครับว่าจ่ายล่าเงินมันหมุนไม่พอระยะสั้นจริงๆอ่ะต้องดูกันว่า เดือนเมษาเนี่ย
อือฮึ
จะมีปัญหานี้เกิดขึ้นอีกไหม
อืม
อืม
อันนี้คือ key highlight เลย
ครับ
เมษาพฤษภาเนี่ยจะรอดไหม
อือฮึ
นะครับอันที่สองผมมองเป็นในเชิงยุทธศาสตร์
อือฮึ
หมายความว่าอะไรหมายความว่าเอ่อตอนนี้ คนที่จะสามารถเจรจาลดค่าเช่าได้เนี่ยมีแค่ สาม บี บี คนเดียว
อืม
อืม
Advance ไม่เกี่ยวละเพราะ Advance ยังไม่ได้ซื้อ
อือฮึ
แล้วเหตุการณ์ที่จะทำให้นำไปสู่เรื่องการเจรจาค่าเช่าได้ลดค่าเช่าได้เนี่ยมันก็คือจะต้องผิดนัดชำระ
อืม
อืม
เพราะไม่งั้นนั่งอยู่เฉยๆเดินไปบอก เจ้าของที่ว่าเอ้ยขอลดค่าเช่าหน่อยเนี่ยเจ้าของที่ไม่ให้ลดหรอก
อืม
นะครับ
ครับ
รอบที่แล้วเนี่ย โหวตของตัว JASIF เนี่ยแพ้ไปแค่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับถ้าเป็นทางยุทธศาสตร์จริงๆเนี่ยถ้ารอบนี้ มีการผิดนัดชำระอีกแล้วเรียกประชุมผู้ถือหน่วยอีกเนี่ยผมเชื่อว่าชนะ
อืม
อ่าคือคือมันเป็นเป็นเชิงจิตวิทยาหรือว่ายังไงที่ว่าผู้ถือหน่วยอาจจะอนุมัติการแก้ไขสัญญา
นะครับ เอ่อผมเชื่อว่าอย่างนี้ผู้ถือหน่วยเอ่อตอนนี้ JASIF เนี่ยมันไม่ใช่หุ้นปันผลละ
อืม
อือฮึ
มันเป็นหุ้นเก็งกำไร ถูกไหม
อ๋อครับ
นะหุ้นปันผลคืออะไรหุ้นปันผลคือหุ้นที่สสถานการณ์นิ่งๆความเสี่ยงต่ำเงินปันผลสูงต่อเนื่องสม่ำเสมอ
อ่า
ตอนนี้ถ้าดูราคาหุ้นของ JASIF เนี่ยมันเหวี่ยง
อือฮึ
มากกว่าหุ้นทั่วไปอีก
อืม
อืม
นะครับแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หุ้นที่ผู้ถือหน่วย ที่ชอบลงทุนในพวกกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานหรือกองรีทเนี่ยจะลงทุนอีกต่อไป
อือฮึ
อืม
มันจะกลายเป็นเกม ของนักเก็งกำไร
อืม
ที่เข้ามาเก็งว่าจะลดหรือไม่ลด
อืม
จะซื้อหรือไม่ซื้อ จะเอาเสาเข้ามาขายหรือไม่เอาเสาเข้ามาขาย เกมมันเปลี่ยนไปละ
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ซึ่งเกมนี้ผมเชื่อว่าพอผู้ถือหุ้นผู้ถือหน่วยเปลี่ยนมือ ระดับหนึ่งนะครับจะทำให้ มติของผู้ถือหน่วยรอบนี้ถ้าจะมีนะ มันจะเปลี่ยนไปจากรอบที่แล้วครับผม
อือฮึ
อืม
อืม
โอเคก็เรียกได้ว่าวัตถุประสงค์ในการเข้าลงทุนในหน่วยลงทุนของ JASIF เนี่ยมันเปลี่ยนไปมันไม่ใช่การลงทุนอีกต่อไปละมันเป็นลักษณะของถ้าย่อลงมาลึกๆก็อาจจะมีการเข้าไปเก็งกำไรเพื่อลุ้น rebound ในช่วงสั้นโอเคที่ถามในเชิงสรุปแบบนี้คุณพิสุทธิ์คือหากว่างวดเดือนเมษายนถ้ามีการผิดนัดชำระหรือมีการชำระล่าช้าอีกเนี่ยเอาปรากฏการณ์แรกก่อนจะเกิดอะไรขึ้นกับราคาหน่วย
ใช่ครับ
JASIF มันจะลงไปอีกเยอะไหม
เอ่อ ความน่าความน่าตลกก็คือ คนที่ขาดสภาพคล่องหุ้นดันไม่ลง
<laughs> เออเออไม่ยอมลงขึ้นสวนขึ้นสวน
ถูกไหมจริงๆมันควรจะลงทั้งคู่นะ
ครับ
เออ
ใช่ไหมบริษัทหนึ่งขาดสภาพคล่องโอ้เงินหาไม่พอจ่ายนะหุ้นขึ้นไอ้
อือฮึ อา
อืม
บริษัทอ่าอันนี้อันนี้แปลก
ครับ
ไอ้ไอ้คนที่เป็นเจ้าของที่แล้วปล่อยให้คนเช่าและคนเช่าขาดสภาพคล่องเนี่ยอันนี้หุ้นลงเนี่ยปกติ
อา
อืมอืม
อ่าถูกไหมอ่า
ครับ
ดังนี้แต่แต่หุ้น JASIF เนี่ยมันลงมาเยอะ
อืม
นะครับเอ่อกสิกรไทยเนี่ยเราทำราคาแบบเลวร้ายที่สุดเนี่ยอยู่ที่หกบาทยี่สิบ
อืม
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันเลวร้ายที่สุดเลวร้ายที่สุดหมายความว่าอะไรหมายความว่าเอ่อเกิดเอ่อ technical default ขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับ
เอ่อ Triple Three Broadband ขอเจรจาลดค่าเช่า
อืม
โดยดึงเอาสัญญาประกันรายได้ออกทั้งหมดทันที
อือฮึ
อืมฮึ
นะครับอันนั้นเนี่ยราคาจะลงต่อ
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
เอ่อแต่มันเป็นการลงระยะสั้นเพื่อเปลี่ยนถ่าย เอ่อผู้ถือหุ้น
ครับ
ไอ้ผู้ถือหุ้นเก่าๆที่ซื้อมาแล้วมีความคาดหวังว่าจะได้ปันผลปีละเก้าสิบสอง เก้าสิบสามตังค์เนี่ยคนพวกนี้จะต้องออกไปให้หมด
อือฮึ
อืม
ทุกคนต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ว่าไอ้เก้าสิบสองตังค์เนี่ยไม่มีแล้วจะเหลือแค่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ตังค์
อืม
อืม
คุณรับไม่ได้คุณก็เปลี่ยนตัวเล่น
ครับ
อืม
นะครับ คนที่จะเข้ามาใหม่ก็ต้องยอมรับสภาพใหม่ แล้วถ้าคุณเจรจาแบบนี้ได้เนี่ยแล้วแอดตามด้วย Advance เข้ามาซื้อเนี่ยที่ค่าเช่าที่ลดเนี่ย
อือฮึ
กองนี้จะกลายเป็นกองที่มีความหวังขึ้นมาทันที
อ่า
อื ม
โอเค
ถูกไหมเพราะ Advance เนี่ยจะมองว่าเฮ้ยค่าเช่าเริ่มสมเหตุสมผล
อืมฮึ
ครับ
นะครับอาจจะพิจารณาเอาทรัพย์เข้ามาขายให้เพิ่มหรือพิจารณาในการที่จะต่อสัญญาออกไปแน่นอนในในราคาตลาดซึ่งก็จะเป็นในอนาคตนะ
ครับ ครับ
อือฮึ
นะครับครับผม
โอเคเรียนถามคุณพิสุทธิ์เป็นข้อมูลคืออย่างถ้าเราดูสัญญาระหว่างตัวของ JASIF กับตัวของ สาม บี บี เนี่ยในแง่ของค่าเช่าถ้าสัญญาหลัก สี่ร้อย กว่าบาทสัญญาประกันรายได้ เจ็ดร้อย กว่าบาทราคาตลาดตอนนี้เลยที่เขาใช้กันโดยทั่วๆไปเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ในแง่ของต้นทุน
เอ่อสามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบ นี่คือมาตรฐานเลยใช่ไหมฮะ
นี่คือราคาของที่ True เช่ากับ Jazz เท่ากับดีไอเอฟ
เช่ากับดีไอ เอฟอืมเอาแล้วอย่างกรณีของ
ครับผม
Advance ล่ะที่เขาไม่มีกองทุนประเภทนี้ณตอนนี้เนี่ยต้นทุนเขาอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่
โอ้ถ้าไม่มีนี่ต้องถูกกว่านั้นนะครับเพราะว่าที่สามร้อยห้าสิบเนี่ยผมว่าเขาก็มีการเบ่งเพื่อจะระดมทุน
อืม อ่า
อ๋อ
เพราะค่าเช่าเนี่ยมันเป็นที่มาของเงินที่จะได้
เป็นเงื่อนไข
อืม
จากการระดมทุนนะครับ
ของการตั้งกองทุน
อ่าอ่าใช่ครับดังนั้นคุณเบ่งค่าเช่าเยอะเนี่ยคุณก็ได้เงิน
เอ่อ
อ่าเข้ามาเยอะตอน ไอ พี โอ หรือตอนเพิ่มทุน
อืม
นะครับ
อืม
อ่าดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างนี้ผมเคยคำนวณเล่นๆว่าเงินที่ Advance สัญญาว่าจะจ่าย แปดบาทห้าสิบ เนี่ยมันจะประกอบด้วยสองก้อน
อืม ครับ
ก้อนที่หนึ่งเนี่ยก็คือกระแสเงินสดตามสัญญาจนถึง สิ้นสุดสัญญาปีต้นปี สองพันสามสิบสอง มกราคม สองพันสามสิบสอง
อืม
นะครับตรงนี้ประมาณหกบาทหกบาทหกบาทนิดๆนะครับ
อืม อืม
ไอ้หกบาทห้าสิบที่เหลือเนี่ยอีกประมาณสองบาทเนี่ยคือมูลค่า ต่อสัญญา ผมเอามูลค่าสองบาทเนี่ยมาประเมินกับ
อืม ครับ
ว่า Advance กำลังจะเสนอจ่ายที่ค่าเช่าที่ประมาณเท่าไหร่ เราได้ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อคอกิโลเมตรต่อเดือน
อืม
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 ซึ่งต่ำลงจากปัจจุบันที่ประมาณสักห้าร้อยบาทนะห้าร้อยกว่า
โอ้
อืม
นะครับอยู่พอสมควรและต่ำกว่าที่
โห
True จ่ายให้ ดี เอฟ ที่สามร้อยห้าสิบครับผม
อืม
อืม
โอเคฉะนั้นก็พอจะอนุมานได้ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบก็ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเนี่ยมันน่าจะเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเป็นไปตามมาตรฐานโลก
อืม ในระยะยาวใช่ครับ
อืมอืมอืม
อืมอืมอืมนะครับก็น่าสนใจอีกจุดหนึ่งฮะที่ที่ดูแล้วนะครับว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยถ้าดูในเชิงของโครงสร้างผู้ถือหุ้นเนี่ยเออถ้าดูเทียบเคียงจากก่อนหน้านี้ที่ผู้ผู้ถือหน่วยของ JASIF เนี่ยกลุ่มที่ โหวตไม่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 ผ่านให้กับกรณีของการแก้ไขสัญญาสัมปทานก่อนหน้านี้กับปัจจุบันเนี่ยดูแล้วกลุ่มนั้นเนี่ย น่าจะยังอยู่ไหมฮะหรือว่าไปหมดแล้วถ้าดูจาก ที่ผ่านมา
เอ่อ อันนี้ผมก็พยายามดูอยู่นะครับแต่ยังไม่ยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปในตอนต้นว่ารอบที่แล้วเนี่ยแพ้กันอยู่ที่
อืม
ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ครับ
นะผมเชื่อว่ารอบนี้เนี่ยมันมีกระบวนการมีวิธีการที่สามารถทำให้มั่นใจได้ว่า กลุ่มที่จะเห็นด้วยเนี่ยจะชนะกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย
อ่
ครับผม
อืมอืม
า โอเคก็เหมือนกับมีการทำการบ้านมาแล้วแหละ ได้ได้บทเรียนจากครั้งที่แล้ว
อ่าใช่ครับ
อืมครับครับ
โอเคคุณพิสุทธิ์วันนี้กราบขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวหาโอกาสหน้าสนทนากันใหม่ครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะ
คุณพิสุทธิ์งามวิจิตรวงศ์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย
อืมนะฮะก็สามประเด็นนะฮะเรื่องของภาพรวมเรื่องของไทยคมแล้วก็เรื่องของ สาม บี บี กับ Just Eat นั่นเองนะครับ
ผมว่ามันเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะ
อือฮึ
ใน ต้องบอกว่าความเป็นไปของของของแวดวงอุตสาหกรรมสื่อสารโทรคมนาคม